เข้าไปอีกว่ะ โหน่าจะจอดบนเขาแน่เลยว่ะ โอ้โห my god โอ้โห สูงจังเลยแฮะ ดูดิมีหมู่บ้านด้วยมันน่าจะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็มีที่นอน ที่แบบปั๊มใหญ่ๆนะแต่ยังว่าแหละมันอยู่ในป่าในเขามันไม่มีนะคนดู เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ น้ำมันหมดนี่คือซวยเลยนะ ค่อยๆนะค่อยๆนะ เฮ้ย โหฟรีว่ะรอฟรีว่ะ งานหยาบละ โอ้เบรก ไป ไป ไม่ติดไม่ติดโอเค วู้ เกือบไปแล้ว โอ้ฝนตกชิบหายแล้ว โอ้ฟ้าแลบด้วย โอ้ยสูงสุดเลยว่ะ เอาจัด เลยมันเลย บอกขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วขึ้นไม่ได้นะเกินไปนะ มา มา โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับผมยาฮูโอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่น FC ช่อง 144p กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Truckers of Europe 3 นั่นเองนะครับผม
Okay.
ETS 3นั่นแหละพูดง่ายๆโอเควันนี้เราอยู่กับน้องเขียวนะครับผมน้องเขียวน้องเขียวน้องวันนี้เดี๋ยวเราจะไปส่งงานกันนะฮะวิ่งรถบดนะรถบดวันนี้ไปส่งรถบดกันนะดูฮะแต่งมาเรียบร้อยนะหางอันนี้เป็นหางของเราเองนะสีเขียวเลยเข้าธีมเขียวนะฮะวันนี้โอ้โหอย่างหล่ออย่างสวยโคตรเท่บอกเลยดูรายละเอียดของเกมดูดิโคตรดีเลยว่ะคุณดูดิสวยมากเกมคุณภาพดีน้ำหนักอยู่ที่41 ตันนะงานรอบนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยงานกันเลยนะครับผมวันนี้เราจะเล่นแบบสมจริงนะห้ามชนห้ามอะไรทั้งนั้นนะครับผมถึง
Okay.
จะได้เพิ่มเลเวลแบบความสนุกนะไป let's go บอกเลยมันรอบนี้ เปิดไฟครับผมไป ชิวๆนะครับผม EP นี้ ไปครับผมเหมืองนะไปเที่ยวเหมืองนะ ไปครับไปครับ น้ำมันก็จะหมดว่ะต้องเติมน้ำมันนะคนดู วันนี้ขอเล่นมุมนอกกล้องหน่อยเอ้ยมุมนอกรถหน่อยนะฮะชอบภาพมันสวย ไปครับไปครับน้องเขียวนะวันนี้น้องเขียว น้องเขียวส่งงานครับผม อยากวิ่งอยากเล่นคันนี้มานานแล้วตั้งแต่สอน ฟาร์มเงินนะวันนี้เดี๋ยวขอวิ่งไปเที่ยว ทางที่แบบบุกเบิกหน่อยละกัน
Okay.
เดี๋ยวหาปั๊มก่อนนะคนดู ยังไม่มีปั๊มเลยว่ะ โอ้โหภาพอย่างสวย วันนี้จัดเต็มครับแต่ง16ล้อไอ้21ล้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้อนี้เลยฮะล้อเต็มเลยจัดล้อเต็มเลยฮะรถหัวลาก รถตัวแม่นะ หาปั๊มครับผมปั๊มยังไม่เจอเลยโอ้โหน้ำมันจะหมดแล้ว9 โมงเช้าครับผมจะ10 โมงแล้วว่ะ จะถึงค่ำแน่เลยว่ะ ดูทรงละ ไม่ค่ำหรอกมั้ง โอเคครับผมถึงปั๊มแล้วเติมน้ำมันแป๊บ ไปเลยไปเลย บรรยากาศกำลังดีครับผมเช้าๆ จอดชิดเกินไปละไอ้หนูโอเค ดับรถเติมครับผม 1,167 บาท จ่ายเลย พี่ปิดเน็ตเล่นนะเพราะว่าเวลาเล่นมันจะได้ไม่ขึ้นโฆษณา ไม่ชอบโฆษณามันชอบขัด feel อารมณ์อะ ไปครับ ไปแทรกเลยครับผม เอ้ยหมอกเริ่มลงว่ะ เหมือนฝนจะตก <laughs> เล่นทุก EP ฝนตกทุกรอบ ไม่มี EP ไหนที่ฝนไม่ตก อย่าบอกนะว่าฝนตก ไม่ตกดีโอ้โหใจเย็นวัยรุ่น เกมโคตรดีนะคนดูดูดิภาพมันสวยมากเลยนะ เมื่อไหร่มันจะเล่นออนไลน์ได้วะดูดิข้างๆ ถ้าเล่นออนไลน์ได้นี่เดี๋ยวนัด meeting กันดีกว่าวะ meeting กับ FC จอดเรียงกันอย่างเงี้ยโอ้โหไปทริปเท่นะจอดเรียงกันแบบ meeting เท่ๆแต่งสวยๆนะแล้วก็จอดเรียงกันนะอ้าวอย่างโก้บอกเลย เท่จัดอะ <laughs> โหรถเยอะว่ะ วันนี้คนทำงานเยอะมากเลยนะคนดู เราก็ทำงานเหมือนกันฮะ มีเราคันเดียวเนี่ยโอ้โหแต่งอย่างเท่เลย รถมันหนักว่ะ41 ตัน 41 ตันก็หนักอยู่นะเนี่ย ใช่ไหมนะหนักเหมือนกันนะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยรถโยกเยกเลยเนี่ย หางมันโยกเยกเลยเนี่ย โอ้ขับเร็วด้วยแหละประเด็น ไม่ใช่อะไรหรอก เบา มันนานถึงจังวะ วัยรุ่นใจร้อน อ๋อกระตุกกระตุกเกิดอาการกระตุก โอ้เกิดอาการกระตุกเล็กน้อยฮะ โอ้ดูนี่ดิ คืออะไรวะ เขา ไป ไม่เหมือนทางมันจะใหม่ขึ้นเลยวะ มันก็เหมือนเดิมหรือเปล่าวะหรือเราไม่ชิน <laughs> ไปครับ
Okay.
โหดูดิดูทางดิมันมีทางลัดไปด้วยนะที่จริงโอ้ตกทางตกทางใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น <laughs> ถึงครับผมข้างหน้าฮะแต่ตอนนี้รถเยอะมาก โอ้โห ไปครับ ภาพอย่างสวยเลยวะคนดู ไปไปไปอย่าเปิดไฟฉุกเฉินละกันจะเลี้ยวแล้วนะฮะ แต่ดีรถฝั่งตรงข้ามไม่มานะฮะ ไปครับไปครับไปครับ โอ้โหรถต่อคิวเต็มเลยวะ เลี้ยวครับผมเลี้ยวเลี้ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> รถหนักครับรถหนัก เลยไปเลย เอาแบบสมจริงนะฮะสมจริง โอ้โหอย่างเท่ โอเค เรียบร้อย ปิดพามาครับผมมาเลย เข้าป่าแล้วตอนนี้ กลับไม่ได้แล้ว ต้องถึงที่หมายอย่างเดียวแล้ว โอ้โหเบาฮะ เบาเลยจังหวะนี้ น้องเขียว เข้าป่าแล้วน้องเขียว ดูโชว์ข้างหน้าไหมดูโชคเด้ง โยกโยก ยังไง โอ้อย่างเฟี้ยวเนี่ยโคตรชอบเลยว่ะด่านแบบเนี้ย มันเร้าใจดี เออ เบาเบาเบา ไปไปไปมันขับไม่ถนัดว่ะ <laughs> บรรยากาศโคตรดี แดดเปรี้ยงๆเลยว่ะคนดู บ่ายสองแล้ว ถึงเย็นพอดีนะดูทรงแล้ว โอ้โหมีแพด้วยตรงนู้น ฝุ่นเคิบเลยวะ ไปครับไปครับ โอ้โหภาพโคตรสวยเลย ของแท้ ชอบมากเลยนะด่านแบบเนี้ย ด่านป่าด่านเขาแบบเนี้ย เดี๋ยว EP หน้าต่อเลย ไซต์ก่อสร้างครับรับงานจากเหมืองไปไซต์ก่อสร้างเลยคันนี้แหละ บอกเลยดูเดือด ยังไม่ได้ออกจากป่าเลยนะ วันนี้ทางขึ้นไปได้เนี่ยขึ้นไปไหนวะ แต่ไม่เอาดีกว่าคนดู รีบไปส่งก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำ ไม่ชอบอย่างเดียวคือตอนค่ำ ไปครับ นี่แหละจุดคลายแมทโอ้โหอย่างสวย ดูดิแม่น้ำ เขื่อนนะเนี่ยไม่ใช่อะไร โคตรสวยเลยเขื่อน อยากถ่ายภาพแบบสวยๆอย่างเป็นรูปหน้าปก ตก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 ไม่ตกเว้ย ไปครับ เบาเบาเบา ดูดิโหโคตรเท่ เบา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  ถ่ายคู่แม่น้ำสักหน่อย เบาเบาทางมันโคลุขละเบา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 ลายตานิดนึง เลยมาเลย เลยเลยโอ้โหเขื่อนนะ เขื่อนนะเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย ไปไปไป เดี๋ยวงานจะไม่เสร็จสักทีเนี่ยบ่าย 3แล้วเนี่ย โอ้โหบรรยากาศดีจัด ดูฝุ่นดิฝุ่นติดล้อเต็มเลย โอ้โห ตรงนี้ได้อยู่นะ บรรยากาศตรงนี้ นี่ ตรงนี้สวยๆเลยนี่ ถ่ายคู่กับเขื่อนโอ้โห เป็นไง โอ้โห ไปไปไป <laughs> เฮ้ยแมคโครทำอะไรวะ มีแม่น้ำด้วยเหรอ โอ้โห ไปครับผม ชมวิวไปฮะ <laughs> ชิวๆชิวๆอย่าถือสาอะไรพี่เลย เห็นอะไรก็ ชมหมดอะ ภาพมันสวยดีไงไม่ใช่อะไรหรอก บ่าย 3แล้วครับผมยังไม่ถึงไหนเลยวะ อู้เขื่อนนี่ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแม่น้ำตรงนี้ น้ำมันเยอะครับผมบอกเลยอยู่ในป่าได้นานๆ โอ้โหเบาเบาเบาวัยรุ่น เข้าไปอีกว่ะ โหน่าจะจอดบนเขาแน่เลยว่ะ โอ้โห my god โอ้โห สูงจังเลยแฮะ บอกเลยโคตรเดือดด่านนี้ ชอบสุดๆถ้าเล่นออนไลน์ด้วยกันนี่โอ้โห ฝุ่นตลบบอกเลย ถ้าเล่นด้วยกันนะ <laughs> นะ ฝุ่นตลบอะขี่นี่ต่อแถวกันนี่คือแบบ ฝุ่นตลบตบอะไรสักอย่างเลย ไปครับ ดูดิมีหมู่บ้านด้วยมันน่าจะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็มีที่นอนที่แบบปั๊มใหญ่ๆนะแต่ยังว่าแหละมันอยู่ในป่าในเขามันไม่มีนะคนดู เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ น้ำมันหมดนี่คือซวยเลยนะ มันไม่มีบ้านขายไม่มีโกดังขายนะอยู่ตรงนี้ คือแบบโอ้เขาเว้ยขึ้นเขาโอ้เอา ไป เอา โอ้ ภูทับเบิกภูทับเบิก ชิลอยู่แล้วฮะรถเรามัน โหโคตรแห้งเลยว่ะแห้งแล้งมากเลยนะอยู่ใน เมืองเราเนี่ย แต่ก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะเนี่ยคนมาทำงานกันนะรถเต็มจอดเต็มเลย ขาดแต่รถบดนะรถบดเราไปบดไปส่งเขาอยู่ ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยฮะ <laughs> ชมโอ้โหชมบรรยากาศไปเรื่อยดูดิอุ้ย มุมมองโคตรกว้างเลยดิ ตรงนี้คือตรงไหนเอ่ย โอ้โหโคตรแห้ง แห้งแล้งจัด แห้งแล้งจัดจัด ดูนั้นดิเขื่อนกำลังสร้างเนี่ยอะไรที่เก็บน้ำเหรอตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม เออมันเพิ่มตรงนี้มาหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ ไฟฟ้ายังใช้แสงโซลาร์เซลล์อะคิดดูเอาดิแถวเนี้ย อุ้ยข้างบนมีอะไรอะ อุ้ย อุ้ยอ๋อ ก็ที่เราเคยมานี่หว่า ทำเป็นอุ้ยอะไรล่ะโอ เคครับผมเอ้าแล้วทางทำไมมันตันวะ เราจะไปส่งที่ไหนเนี่ย ไปครับเข้าไปก่อนครับ ถึงแล้วถึงแล้วแต่ไม่รู้อ๋อข้างบนโอ้โหจอดบนเขา เอาอีกแล้ว แต่ได้อยู่ฮะรถเรามันกำลังเยอะอยู่รถเรา งานไม่ค่อยหนักหนักอยู่นะ40 ตันนะ ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ40 ตัน ไปครับ ขออนุญาต ทาบสแตมป์บัตรนะครับผมเอางานมาส่งนะครับผมมีบัตรใบขับขี่ใบบัตรบริษัทเรียบร้อยนะครับผมโอเคไปเรียบร้อยคุยกับเสมียนเรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ อู้ เอ้ย ดันเลยครับผมไม่อ้อมนะอันนี้เราต้องเร่งเครื่องนะเพื่อที่จะขึ้นเนินนี้ให้ได้ อู้ โนสคริป ไอ้นี่ไงได้แล้วบอกแล้วกำลังเราเหลือๆเดี๋ยวเปิดการรอฟรีก่อนเฮ้ยไม่เอายังไม่ถึง มันไปได้อยู่น่าจะไปได้อยู่รถเรามันกำลังเหลือๆ ไปครับ จะก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ต้องค่อยๆนะคนดู ค่อยๆนะค่อยๆนะ เฮ้ย โหฟรีว่ะรอฟรีว่ะ งานหยาบละ โอ้เบรก เบรก เบรกโอเคเดินหน้าต่อ เอาว่ะเอาว่ะตึงตึงตึงมือจัด เฮ้ยได้อยู่บอกเลยชิว เบรกเดี๋ยวชนเขานะคนดูสมจริงนะสมจริง โอ้ อุ้ยเบรกเบรกไม่อยู่โอ้ยเกือบเกือบ ไป ไปดิ ไปดิ ไป โหฟรีครับผมล้อฟรี อ๋อชิบหายละสวยแล้วกู มาเราไต่ขึ้นมาใหม่นะโอ้เบาเบาเบา มา ทีนี้เราอย่าผ่อนนะเราเลี้ยวเลย ชน เบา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  ได้อยู่ ไป ไป ไม่ติดไม่ติดโอเค วู้ เกือบไปแล้ว โอ้ฝนตกชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขออนุญาตเลยละกัน เปิดไฟด้วยมองไม่เห็นครับ โอ้ว่า ตึงอีกแล้วอันนี้เราต้องตีวงกว้างนะ โอ้ยถนนลื่น บ้าวบ้าวใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นค่อยๆนะใจเย็นนะสมจริงนะ โอ้ย ว่า เอ้ยเยอะครับผมเยอะ ไปโอ้ยเกียร์ว่างเกียร์ว่างเกียร์ว่างเบรกก่อน ต่อเกียร์ผิดครับผม ไปโอ้ยชิวบอกเลยชิว เลยเลยนั่นแหละ ยาวทีนี้โอ้โห ไป ง่ายด้วย จะส่งเองทำไมล่ะ ไป เรื่อยๆอยู่ รถอย่างสวย กำลังเหลือๆ เอ้ย โอ้โห ฝนตกด้วยบรรยากาศโคตรดี เฮ้ย กำลังเหลือๆบอกเลย ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ลื่นลื่นลื่นใจเย็นใจเย็นนะโอ้สูงสุดเลยว่ะ โอ้ฟ้าแลบด้วย โอ้ยสูงสุดเลยว่ะ เอาจัด เลยมันเลย บอกขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วขึ้นไม่ได้นะเกินไปนะ มา ได้อยู่ ใกล้ถึงละ โอ้โหชิบหายละ ดึงเบรกมือก่อนเลย ตรงไหนวะเนี่ย นู่นน่ะ นิดเดียว หายละกด power แป๊บ แป๊บนึงนะคนดู โอ้โห ไป เหลือๆกำลัง เหลือๆกำลังเหลือๆกำลังเหลือๆ โอเค รอดแล้วฮะ โอ้ยตีวงได้อยู่ เราขึ้นตรงผิดนะที่จริงมันต้องอ้อมมาตรงนี้นะ เราขึ้นมาสูงเกินนะคนดู มันก็เลยติดแบบนี้นะ แต่พอดีรถเราแรงนะ มันต้องอ้อมไหมหรือว่าจอดตรงได้เลยที่จริงมันต้องอ้อมนะ จอดตรงไม่ได้นะคุณดู เห็นครับผม ขออนุญาตเลี้ยวรถก่อนแป๊บ โอ้ยหัวสั่นครับหัวสั่นรถหนักจัด ตอนนี้ไม่ส่งจริงนะเนี่ยตอนนี้ ไป ได้อยู่ได้อยู่ ไงได้อยู่ได้อยู่ ลายตามากเลยตอนนี้ ฝนก็ตกนะครับคนดู ถอยไม่วะไม่ตรง โอเคเบรกสวยโชคโคตรดี โอ้เอาว่าเอาว่าเย็นพอดีนะฮะคนดู โอเค ตรงป่ะเนี่ยไม่ตรง ไอ้บ้าเอ้ย เบรก skip ทำไมเราก็ไม่ skip 100โอเคเรียบร้อย โอ้โหพระอาทิตย์กำลังตกเลยนะคนดูโอ้โหเอาว่าเอาว่าสุดจริงครับสุดจริงบอกเลยน้องเขียวของเรานะฮะ ดูดิสีสะท้อนแสง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสนุกสนานกันไปนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะจ๊ะพี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปลงต่อเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
Okay.
I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.